แค่ภาวนาเพียงไม่กี่คำ พลังงานรอบตัวคุณจะเปลี่ยนทันที เจริญพร สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะสอนใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังของการภาวนาเพียงสามนาทีในตอนเช้า ที่สามารถดึงโชคดี ดึงความสว่าง และดึงพลังบุญให้เข้ามาหาเราได้ทั้งวัน เพราะใจที่ตั้งมั่น ใจที่สงบ และใจที่มีเมตตาในยามเช้า คือแรงเปิดประตูบุญที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์เรา ขอให้คุณผู้ฟังตั้งใจฟังด้วยหัวใจที่เปิดออก เพราะเพียงแค่จิตเปลี่ยน โลกทั้งใบก็เปลี่ยนตาม เช้านี้ผมอยากชวนทุกท่านหยุดความวุ่นวายของโลกภายนอกไว้ก่อน และให้โอกาสหัวใจของตัวเองได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยแสงแห่งสติ แสงแห่งความดี และแสงแห่งพุทธธรรม มีคำสอนของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ประโยคนี้ไม่ใช่เพียงคำสอนสวยๆ แต่คือความจริงที่สัมผัสได้ในทุกลมหายใจ ตอนเช้าคือช่วงที่จิตยังไม่ถูกความฟุ้งซ่านพัดผ่า ยังไม่ถูกงาน ภาระ หรือเสียงของโลกภายนอกมารบกวนมากนัก จึงเป็นเวลาเหมาะสมที่สุดที่จะหันกลับมาสร้างพลังบุญให้ตัวเอง ลองหลับตาในใจเพียงชั่วครู่ หายใจเข้าเบาๆ และรู้สึกว่าความสงบเริ่มค่อยๆแผ่ซ่านจากกลางอกไปทั่วทั้งตัว ยิ่งรู้ตัว ยิ่งสงบ และยิ่งสงบ ยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เพราะจิตคือพลังงาน และพลังงานที่สงบ เมตตาและตั้งมั่น คือพลังงานที่ฟ้าดินตอบรับได้ง่ายที่สุด การภาวนาสามนาทีตอนเช้า ไม่ต้องซับซ้อน ไม่ต้องท่องมาก แค่ตั้งจิตระลึกถึงความดี ระลึกถึงเมตตา ระลึกถึงลมหายใจที่กำลังเข้าออกอยู่ตรงนี้ แล้วกล่าวในใจเบาๆว่า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้ใจเราสงบ ขอให้เรามีสติ และขอให้เรานำความดีไปให้ผู้อื่น เพียงเท่านี้ คลื่นพลังงานของจิตก็เริ่มต้นวันด้วยความสว่างแล้ว หลายคนอาจไม่รู้ว่า เมื่อจิตตั้งอยู่ในเมตตาแม้เพียงชั่วขณะ โลกภายนอกจะตอบสนองกลับมาในรูปของความราบรื่น การงานเป็นไปด้วยดี เจอผู้คนที่ส่งเสริมเรา หรือแม้แต่ปัญหาที่เคยดูหนัก ก็จะเบาบางลงเองอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะจิตที่ตั้งมั่นในความดี มีแรงสั่นสะเทือนที่ดึงดูดสิ่งดีเข้ามาเหมือนแม่เหล็ก ดังนั้นก่อนที่คุณจะก้าวออกจากบ้าน ก่อนจับโทรศัพท์ หรือก่อนเริ่มงานใด ๆ ขอให้ใจได้ล้างฝุ่น ล้างความฟุ้ง และล้างความหนักแม้เพียงสามนาที แต่สามารถเปลี่ยนทั้งวันได้จริง เพราะจิตที่สงบในตอนเช้า จะเป็นเสมือนเกราะคุ้มกันภัยทั้งวัน เป็นแสงนำทางทั้งวัน และเป็นแรงส่งบุญตลอดทั้งวัน เมื่อใจเริ่มนิ่ง ความโชคดีจะเริ่มไหลเข้ามาแบบไม่ต้องเรียก เหมือนประตูที่เปิดออกไปเองเพราะลมอ่อนๆพัดเข้ามา ใจเรานี่แหละคือประตูนั้น และการภาวนาคือมือที่ค่อยๆเปิดประตูให้กว้างขึ้น ยิ่งทำยิ่งดี ยิ่งตั้งใจ ยิ่งเห็นผล อย่าลืมนะครับ เช้านี้ภาวนาเพียงสามนาที เพื่อดึงพลังดีทั้งวันเข้าหาคุณ และเพื่อให้หัวใจได้เริ่มต้นวันด้วยบุญแท้จากพระพุทธธรรม
เช้านี้ให้เรามาเริ่มต้นด้วยการวางทุกอย่างลงก่อน วางความกังวล วางความคิดที่ค้างคา วางทุกเรื่องที่ติดอยู่ในใจ และเปิดพื้นที่ให้หัวใจได้หายใจโล่งๆอีกครั้ง เพราะยามเช้าคือช่วงเวลาที่จิตยังบริสุทธิ์ ยังไม่ถูกความเร่งรีบของชีวิตดึงไปไหน จึงเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดในการเติมพลังบุญให้กับตัวเอง มีคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า จิตที่ตั้งมั่นดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ประโยคธรรมะนี้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำสวยงาม แต่คือความจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง เมื่อใจเราสงบแม้เพียงน้อยนิด โลกทั้งใบก็เริ่มอ่อนโยนกับเรา คนรอบตัวก็เริ่มเป็นมิตรกับเรา เหมือนว่าฟ้าดินกำลังเปิดทางให้เดินอย่างราบรื่น เพราะจิตที่สงบคือคลื่นพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีเข้ามาหาโดยธรรมชาติ ลองหายใจเข้าเบาๆ หายใจออกช้าๆ ระลึกถึงลมหายใจตรงนี้ เพียงเท่านี้ความฟุ้งซ่านก็เริ่มจางลง ความวุ่นวายค่อยๆเงียบหาย และความสว่างภายในเริ่มปรากฏขึ้น ยิ่งรู้ตัว ยิ่งมีสติ และยิ่งมีสติ จิตก็ยิ่งตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นได้เพียงสามนาทีในตอนเช้า เหมือนเราวางรากฐานที่มั่นคงให้กับทั้งวัน ให้ภาวนาในใจว่า วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี ขอให้ใจเราสงบ ขอให้เรามีเมตตา ขอให้ความดีคุ้มครองเรา คำภาวนานี้ไม่ใช่บทสวดที่ต้องจำ แต่เป็นการตั้งทิศทางให้ชีวิต เหมือนเราบอกโลกทั้งใบว่า วันนี้เราจะเดินด้วยความดี เดินด้วยสติ และเดินด้วยเมตตา พลังงานดีจะตอบสนองทันที ไม่ว่าจะเป็นความราบรื่น โอกาสที่ดี หรือการพบเจอผู้คนที่ส่งเสริมกัน หลายคนสงสัยว่าทำไมเพียงไม่กี่นาทีจึงส่งผลได้ทั้งวัน นั่นเพราะจิตคือศูนย์กลางของทุกอย่าง เมื่อจิตดี ทุกอย่างดีตาม เมื่อจิตนิ่ง ปัญหาก็เล็กลง เมื่อจิตผ่องใส โลกทั้งใบก็เปลี่ยนสี เหมือนเราได้เปลี่ยนเลนส์มองชีวิตใหม่ตั้งแต่เช้า และเลนส์ที่สะอาดย่อมนำภาพชีวิตที่ชัดเจนและงดงามกว่าเดิม ดังนั้นทุกเช้าก่อนจับมือถือ ก่อนรีบออกจากบ้าน ก่อนเริ่มภาระใดๆ ขอให้ให้ของขวัญหัวใจตัวเองเพียงสามนาที หยุดนิ่ง ภาวนา และตั้งจิตดีๆ เพราะจิตดีในตอนเช้า คือพลังเปิดประตูบุญ เปิดช่องโชคดี และเปิดทางให้ชีวิตไหลเลื่อนทั้งวัน เมื่อจิตผ่องใสตั้งแต่เช้า ความโชคดีจะเข้ามาเหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านหน้าต่าง โดยไม่ต้องดึง ไม่ต้องเรียก เพียงเปิดใจ สิ่งดีๆ ก็ไหลเข้ามาเอง ภาวนาสามนาทีในตอนเช้า จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่คือกุญแจสู่วันที่ดีที่สุดของคุณ
เมื่อใจเริ่มนิ่งมากขึ้นในยามเช้า พลังงานของเราก็จะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จิตที่ผ่านการภาวนาเพียงไม่กี่นาที จะเปลี่ยนจากความสับสนเป็นความโปร่งโล่ง จากความหนักเป็นความเบา และจากความกลัวเป็นความกล้า เพราะจิตที่ได้รับการดูแลตั้งแต่เช้า เปรียบเหมือนบ้านที่ถูกทำความสะอาดก่อนมีแขกมาเยือน ทุกอย่างจึงเป็นระเบียบและพร้อมรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา บางครั้งเรามักคิดว่าโชคดีมาจากปัจจัยภายนอก มาจากดวง มาจากฟ้า หรือมาจากช่วงจังหวะชีวิต แต่ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า โชคดีที่แท้จริงนั้น เกิดจากจิตที่เป็นกุศลก่อน เมื่อจิตมีเมตตา จิตตั้งอยู่ในสติ จิตมั่นในความดี พลังงานเหล่านี้จะส่งสัญญาณออกไปดึงดูดเหตุปัจจัยที่ดีให้เกิดขึ้นตามกฎแห่งกรรม การภาวนาในตอนเช้าจึงเป็นการสร้างกุศลแรกของวัน เหมือนเราได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีลงบนดินที่ชุ่มชื้นที่สุด และเมล็ดพันธุ์นี้จะเติบโตไปเรื่อยๆตลอดทั้งวัน ทำให้ทุกสิ่งที่เราทำมีความราบรื่นมากขึ้น ใจเราเบาขึ้น และการเจอผู้คนรอบตัวก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องพยายามมาก ให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงเหตุการณ์ง่ายๆ เช่น วันไหนที่เราตื่นมาพร้อมความหงุดหงิด ทั้งวันก็มักจะเจอเรื่องชวนเหนื่อยใจตามมาไม่หยุด แต่ถ้าวันไหนเราตื่นมาด้วยใจที่สงบ ใจมีเมตตา ไม่ว่าเหตุการณ์เดิมจะเกิดขึ้นเหมือนวันก่อน เรากลับรับมือได้อย่างนุ่มนวลขึ้น ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หล่นลาน เพราะจิตที่ตั้งมั่นจากการภาวนา ช่วยให้เราไม่ถูกพายุอารมณ์พัดพาไปง่ายๆ ดังนั้นการภาวนาสามนาทีในตอนเช้าไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นการจัดตำแหน่งของจิตก่อนเริ่มวันใหม่ เหมือนเราหมุนเข็มทิศให้ตรง เพื่อที่ตลอดทั้งวัน ไม่ว่าลมจะพัดแรงเพียงใด เข็มทิศที่ยังคงชี้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง ทิศทางที่เต็มไปด้วยสติและความดี เมื่อใจเราเริ่มสว่างตั้งแต่เช้า พลังงานดีจะกระจายตัวออกไปอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งคำพูดที่ออกจากปาก ทั้งการกระทำที่เรายื่นให้คนอื่น ล้วนมีเมตตาแทรกอยู่โดยไม่ตั้งใจ
และสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาเป็นโชคดีรูปแบบต่างๆ เช่น คนช่วยเหลือโดยไม่ต้องร้องขอ งานง่ายขึ้น โอกาสใหม่เข้ามา หรือแม้แต่ปัญหาเก่าก็คลี่คลายลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะโชคดีที่แท้จริงคือ ภายในกำหนดภายนอก ใจเป็นตัวตั้ง บุญเป็นตัวส่ง และสติเป็นตัวนำทาง เมื่อทั้งสามอย่างนี้เกิดขึ้นในตอนเช้าเพียงสามนาที ชีวิตทั้งวันก็เหมือนมีแรงหนุนที่มองไม่เห็น ช่วยพาเราผ่านทุกเหตุการณ์ด้วยความโปร่งเบา จงจำไว้นะครับ เช้าที่เริ่มด้วยการภาวนา คือวันที่เริ่มด้วยบุญ และวันที่เริ่มด้วยบุญ ย่อมนำผลดีกลับมาทั้งวัน
เมื่อเราฝึกภาวนาในตอนเช้าบ่อยๆ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ละเอียดอ่อนเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความคิดที่สงบขึ้น ความโกรธที่ลดลง หรือความรู้สึกหนักใจที่เคยบดบังใจเรามานาน ค่อยๆจางหายไปอย่างนุ่มนวล เพราะจิตที่ได้รับการดูแลตั้งแต่เช้า จะคอยปกป้องเราในทุกเรื่องระหว่างวัน แม้เราไม่รู้ตัวก็ตาม ภาวนาเพียงสามนาที เหมือนเราชำระจิตให้ใสก่อนจะออกไปพบโลกภายนอก ใจที่ใสจะเห็นโลกชัดเจนกว่าใจที่ขุ่นมัว ใสจนสามารถมองเห็นเหตุและผลได้เร็วขึ้น เห็นอารมณ์ของตัวเองได้ไวขึ้น และไม่ตกเป็นทาสของเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนแต่ก่อน สิ่งนี้คือผลของสติที่เริ่มต้นตั้งแต่ยามเช้า เมื่อสติมีปัญญาก็จะเกิดขึ้นแบบธรรมชาติ คุณผู้ฟังจะรู้สึกได้ว่า เรื่องที่เคยทำให้ใจเราวุ่นวาย กลับกลายเป็นเรื่องเล็กที่ผ่านไปได้ง่ายขึ้น เพราะเรามีพื้นที่ว่างในใจมากพอที่จะมองทุกอย่างอย่างสงบ ไม่ผลีผลาม ไม่หุนหันพลันแล่น ไม่รับอารมณ์ของใครมาปรุงแต่งใจตัวเอง นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องการเริ่มต้นวันด้วยสติ เพราะสติที่เกิดขึ้นแรกๆของวัน จะส่งผลยาวไปจนถึงคำพูด การกระทำ และความคิดของเราตลอดทั้งวัน เหมือนแสงแรกของสุริยา เมื่อมันสว่างขึ้นครั้งเดียว ความมืดทั้งหมดก็ถูกขับออกไปโดยไม่ต้องออกแรงมาก และคุณผู้ฟังจะเริ่มสังเกตว่า ยิ่งใจสงบ ยิ่งมีเมตตา สิ่งดีๆก็ยิ่งไหลเข้ามาหา เพราะเมตตาเป็นพลังงานที่สูงที่สุดชนิดหนึ่งในธรรมะ เมื่อเราภาวนาด้วยเมตตาในตอนเช้า ใจจะอ่อนโยนต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น คนที่เจอเราระหว่างวันก็จะรู้สึกสบายใจ เปิดใจ และพร้อมให้ความร่วมมือมากขึ้น การงานที่เคยติดขัดก็ไหลลื่นขึ้น เพราะพลังเมตตานี้เอง
ทุกครั้งที่คุณภาวนา เหมือนคุณกำลังปล่อยสัญญาณหนึ่งออกไปยังจักรวาลว่า วันนี้ฉันขอเดินด้วยความดี วันนี้ฉันขอไม่สร้างเวร วันนี้ฉันพร้อมที่จะทำชีวิตให้เบาขึ้น และทุกสัญญาณที่เปี่ยมด้วยความดี จะถูกตอบรับด้วยเหตุปัจจัยดีๆ ที่เรียกว่าโชคดี เพราะโชคดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลของจิตที่ตั้งอยู่ในความถูกต้อง ความดีและสติ จิตดีในตอนเช้าจึงเป็นเหมือนการวางต้นทุนบุญให้ชีวิตทั้งวัน ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหน ใจก็ยังคงมั่นคง สว่าง และไม่หวั่นไหวง่าย ให้คุณผู้ฟังจำหลักธรรมนี้ไว้เสมอ เริ่มต้นดี ย่อมจบดี ถ้าตอนเช้าเราตั้งต้นที่ความสงบ ความดี และสติ ทั้งวันก็จะดำเนินไปบนรางของปัญญาและความเมตตา และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่การภาวนาเพียงสามนาทีในตอนเช้า สามารถดึงโชคดีเข้ามาหาเราได้ทั้งวันอย่างแท้จริง เมื่อเราทำภาวนาในตอนเช้าเป็นประจำ จิตจะเริ่มจำรสของความสงบได้เอง เหมือนเด็กที่เคยสัมผัสความอุ่นของอ้อมกอดแม่ ต่อให้ต้องเผชิญกับลมหนาวภายนอก ใจก็ยังรู้ว่าความอบอุ่นนั้นอยู่ที่ไหน การภาวนาก็เช่นกัน เมื่อจิตเคยกลับมาสู่ความสงบในตอนเช้าแล้วครั้งหนึ่ง มันจะเริ่มเรียนรู้วิธีกลับเข้าไปสู่สภาวะนั้นได้ง่ายขึ้นทุกวัน ความสงบเพียงสามนาทีในตอนเช้า ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น แต่มันจะส่งแรงสั่นสะเทือนยาวไปถึงหลายชั่วโมงในชีวิตเรา คุณผู้ฟังจะเริ่มสังเกตว่า แม้จะเจอคนพูดแรง เจอเรื่องที่ไม่พอใจ หรือเจอความกดดันในงาน ใจก็ไม่กระเพื่อมแรงเหมือนเมื่อก่อน เหมือนมีภูมิคุ้มกันทางใจเกิดขึ้นอย่างลึกซึ้ง เพราะจิตที่ได้รับการตั้งมั่นตั้งแต่เช้า จะไม่หวั่นไหวง่ายๆต่อสิ่งที่เข้ามากระทบ หลายคนอาจสงสัยว่า ภาวนาเพียงสามนาทีจะช่วยเรื่องโชคดีได้อย่างไร คำตอบคือ เมื่อเราภาวนาใจจะเปลี่ยน และเมื่อใจเปลี่ยน การกระทำก็เปลี่ยน พฤติกรรมเปลี่ยน การตัดสินใจก็เปลี่ยน และเมื่อการตัดสินใจดีขึ้น เหตุการณ์ดีๆก็เกิดมากขึ้นตาม สิ่งที่เราเรียกว่าโชคดี แท้จริงแล้วคือผลต่อเนื่องของจิตที่ถูกวางอย่างถูกต้อง ให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงน้ำผิวเรียบ เมื่อผิวน้ำเรียบ สิ่งใดสะท้อนลงไปก็ชัดเจน เรามองเห็นทุกอย่างได้ตรง การภาวนาทำให้จิตเป็นเหมือนผิวน้ำเรียบ มองเห็นปัญหาได้ชัด เห็นโอกาสได้ไว ไม่หลงไปตามอารมณ์ ไม่ตัดสินใจเพราะความกลัวหรือตกใจ และนี่แหละครับ คือที่มาของโชคดีที่มาจากปัญญา ในทางธรรมะ การภาวนาเช้าไม่ใช่เพื่อให้เทวดาช่วยทันที แต่เป็นการทำให้จิตเราอยู่ในภาวะที่พร้อมรับความช่วยเหลือจากเหตุปัจจัยที่ดี เหมือนเราจัดโต๊ะให้เรียบร้อยก่อนรับแขก โต๊ะที่เป็นระเบียบพร้อมรับของดีได้ง่ายกว่าโต๊ะที่วุ่นวาย จิตก็เช่นกัน เมื่อใจสงบ เมตตา และตั้งมั่น โชคดีก็เข้ามาง่ายกว่าใจที่ฟุ้งซ่านและเต็มไปด้วยความกังวล แม้การภาวนาเพียงสามนาทีจะดูน้อย แต่ในทางจิตวิญญาณ มันคือการเปลี่ยนสภาพจิตครั้งใหญ่ เหมือนแสงอาทิตย์แรกของวัน แค่เพียงส่องขึ้นครั้งเดียว ความมืดที่ปกคลุมทั้งคืนก็หายไปทันที การภาวนาก็เช่นกัน เมื่อจิตได้แสงแห่งสติสาดส่องเข้าไปแม้เพียงไม่กี่นาที ความหมองในใจหลายอย่างก็สลายไปอย่างเงียบๆ คุณผู้ฟังจะพบว่า ยิ่งภาวนาตอนเช้าบ่อยเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเบา ยิ่งอ่อนโยน และยิ่งเปิดรับสิ่งดีๆ ได้ง่ายขึ้น เพราะจิตที่อ่อนโยนไม่ใช่จิตที่อ่อนแอ แต่คือจิตที่แข็งแกร่งด้วยสติ แข็งแกร่งด้วยเมตตา และแข็งแกร่งด้วยการรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง เมื่อเช้าเริ่มต้นด้วยภาวนา ทั้งวันก็จะเต็มไปด้วยความราบรื่น และเมื่อทั้งวันราบรื่นต่อเนื่องหลายครั้ง ชีวิตทั้งภาพใหญ่ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องฝืน
เมื่อเรารักษานิสัยภาวนาในตอนเช้าให้ต่อเนื่อง จิตของเราจะเริ่มตั้งหลักได้เอง โดยไม่ต้องพยายามมากเหมือนวันแรกๆ เหมือนต้นไม้ที่รดน้ำทุกเช้า แม้จะรดเพียงน้อยนิด แต่เมื่อทำสม่ำเสมอ รากก็จะหยั่งลึก ลำต้นแข็งแรง และเติบโตด้วยพลังจากภายใน การภาวนาเช่นกัน แม้เพียงสามนาที แต่เมื่อทำบ่อยๆ ใจก็จะเริ่มมีความมั่นคงที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกมากระตุ้น การเริ่มต้นวันด้วยจิตที่สงบยังช่วยให้ความคิดเชิงบวกเกิดขึ้นง่ายกว่าเดิม เพราะจิตที่เคยผ่านการภาวนาเช้า จะไม่ตกไปในหลุมของความคิดลบเร็วเหมือนเมื่อก่อน ไม่ว่าจะเป็นความกังวล ความกลัวอนาคต หรือความไม่พอใจต่อสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ใจจะรู้เท่าทันเร็วขึ้น และปล่อยวางได้ไวขึ้น เหมือนมีเครื่องดับไฟในใจที่ทำงานอัตโนมัติ ก่อนที่อารมณ์จะลามไปเป็นความทุกข์ใหญ่ ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดมีสติในเช้า ผู้นั้นย่อมมีสติทั้งวัน ประโยคนี้สะท้อนชัดเจนว่าช่วงเวลาเริ่มต้นวันมีพลังมากกว่าที่เราคิด เพราะจิตตอนเช้าเปรียบเสมือนผืนผ้าขาว สิ่งที่เราวางลงไปก่อน จะเป็นสีพื้นของทั้งวันนั้น ถ้าวางความสงบก่อน ทั้งวันก็จะมีโทนสงบ ถ้าวางสติ ทั้งวันก็จะไม่หลงง่าย ถ้าวางเมตตา ทั้งวันก็จะมีความอ่อนโยนโอบล้อมเรา และถ้าวางความดีลงไป ความดีก็จะย้อนกลับมาเป็นโชคดีในรูปแบบต่างๆ หลายคนไม่รู้ว่าความโชคดีจำนวนมากในชีวิตเกิดจากจิตที่ไม่เร่งรีบ เพราะเมื่อใจไม่รีบ ใจก็ไม่พลาด ไม่ตัดสินใจผิดพลาด ไม่พูดผิดเวลา ไม่ใช้คำที่ทำให้ผู้อื่นขุ่นใจ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้แหละ ที่รวมกันกลายเป็นความโชคดีรูปแบบใหญ่ เพราะธรรมชาติของกรรมดีมักเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำด้วยใจสงบและตั้งมั่น เมื่อภาวนาเช้า จิตยังจะค่อยๆ ปรับมุมมองของเราให้เห็นสิ่งดีในวันนั้นง่ายขึ้น เหมือนเรามีแว่นตาใหม่ ที่ทำให้ทุกเหตุการณ์ดูเบาลง แม้เรื่องใหญ่ก็ยังดูมีทางออก แม้ปัญหาที่เคยทำให้ใจสะดุด ก็กลับกลายเป็นบทเรียนที่รับได้ด้วยใจเย็น และเมื่อใจเย็นลง ปัญหาก็ผุดขึ้นมาสอดรับอย่างเป็นธรรมชาติทำให้เราตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ความโชคดีที่มาจากจิตที่ภาวนาแล้ว มักปรากฏในรูปแบบที่เราไม่ทันสังเกต เช่น มีคนยื่นมือช่วยในเวลาที่เหมาะเจาะ งานที่คิดว่าจะล้มเหลว กลับสำเร็จลุล่วง หรือเจอคำพูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้ทั้งวันสดใสขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่บังเอิญ แต่เป็นผลของจิตดีที่ส่งคลื่นดีออกไป และจักรวาลก็สะท้อนกลับมาเป็นเหตุปัจจัยดีๆ ให้เราได้พบ เมื่อภาวนาสามนาทีในตอนเช้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ใจจะเริ่มมั่นคงขึ้นเหมือนภูเขา ต่อให้ลมปัญหาพัดแรงแค่ไหน ภูเขาก็ยังตั้งอยู่เฉยๆ ไม่หวั่นไหว นี่คือพลังของจิตที่ได้รับการฝึกตั้งแต่เช้า เป็นพลังสงบที่ช่วยนำทางชีวิตทั้งวัน และเมื่อทำบ่อยๆ ความสงบนี้จะไม่เกิดขึ้นเฉพาะตอนเช้า แต่จะค่อยๆ กระจายเข้าสู่ทุกช่วงเวลาของวัน แม้คุณผู้ฟังจะหยุดภาวนาไปแล้วนานหลายชั่วโมง ใจก็ยังคงมีสติหลงเหลือให้ใช้ นี่คือกำไรของชีวิตที่ภาวนาตอนเช้าเท่านั้นที่ให้ได้
เมื่อจิตเริ่มได้รับการฝึกอย่างต่อเนื่องจากการภาวนาในตอนเช้า สิ่งที่คุณจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนที่สุดคือ ใจเริ่มไม่เหนื่อยง่ายเหมือนก่อน แม้งานทั้งวันจะหนัก เจอผู้คนมากมาย ต้องแก้ปัญหาหลายเรื่อง ใจก็ยังมีพื้นที่ว่างเหลือให้หายใจ ให้คิดให้ชัด และให้ยืนหยัดอยู่บนความสงบที่ฝังลึกอยู่ภายใน ความสงบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะช่วงที่นั่งภาวนา แต่เป็นผลที่ติดตัวเราไปทั้งวัน เหมือนกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่ติดอยู่บนเสื้อผ้าโดยไม่รู้ตัว การภาวนาเพียงสามนาทีในตอนเช้ายังช่วยชะลออารมณ์ของเราไม่ให้พุ่งขึ้นเร็วเกินเหตุ ไม่ว่าจะเป็นโทสะ ความกลัว ความกังวล หรือความน้อยใจ ใจจะไม่เด้งทันทีเมื่อถูกกระทบ แต่จะมีช่วงว่างเล็กๆให้สติทำงานก่อน ช่วงว่างเล็กๆตรงนั้นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดน้อยลง ทำให้เราพูดด้วยปัญญามากกว่าพูดด้วยอารมณ์ และทำให้เราเป็นคนที่คนรอบข้างสบายใจมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยรู้ตัว ในทางธรรมะ ช่วงว่างตรงนี้มีคุณค่าสูงมาก เพราะมันคือพื้นที่ของปัญญา ถ้าใจเราวุ่นวายตั้งแต่เช้า ปัญญาจะไม่มีที่ให้เกิด แต่ถ้าใจนิ่งแม้เพียงสามนาทีตอนเช้า ปัญญาจะมีโอกาสทำงานตลอดทั้งวัน ทำให้ชีวิตเหมือนมีทางสว่างให้เดินอยู่เสมอ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมบางวันเรารู้สึกโชคดีมาก แต่บางวันก็เหมือนทุกอย่างติดขัดไปหมด คำตอบอยู่ที่ความพร้อมของจิตนั่นเอง จิตที่ภาวนาแล้วจะเหมือนถนนที่ได้รับการปรับพื้นให้เรียบ รถคันไหนมาวิ่งก็ไปได้ง่าย เหตุการณ์ดีๆก็เข้ามาง่าย แต่ถ้าวันไหนใจไม่สงบ ใจขุ่นมัวตั้งแต่เช้า ก็เหมือนถนนที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ เหตุการณ์ดีๆก็เข้ามายากขึ้น การภาวนาตอนเช้ายังช่วยให้ใจของคุณผู้ฟังมีเมตตาโดยธรรมชาติ เมตตาที่เกิดจากใจสงบ ไม่ใช่เมตตาที่ฝืนหรือแกล้งทำ แต่เป็นเมตตาที่ไหลออกมาเอง เป็นเมตตาที่ทำให้คุณพูดดีขึ้น ทำดีขึ้น และเลือกคำที่ไม่ทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว และพลังเมตตานี้เองที่เป็นแรงดึงดูดชั้นสูงสุดในจักรวาล เมื่อเราให้เมตตาออกไป โลกก็ส่งสิ่งดีๆกลับมาแบบที่บางครั้งเราไม่ได้ร้องขอ ภาวนาสามนาทีในตอนเช้ายังทำให้ใจสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนได้ดีขึ้น เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นไปตามใจเราเสมอ แต่จิตที่ได้รับการฝึกมาอย่างดี จะไม่ต้องดิ้นรนฝืนกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และจะไม่หลงไปตามความคิดปรุงแต่งที่ทำให้ใจหนัก ใจจะรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงเหตุปัจจัยหนึ่งในชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่ตัวเราทั้งคน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเก็บมาเป็นทุกข์ และเมื่อใจเบาขึ้นจากการไม่แบกเรื่องเกินจำเป็น โชคดีก็มีพื้นที่เข้ามามากขึ้น เหมือนเราเคลียร์ห้องให้โล่ง พอห้องโล่ง สิ่งดีๆก็มีที่วาง เหตุการณ์ดีๆก็มีที่อยู่ ผู้คนดีก็มีพื้นที่เข้ามาในชีวิต นี่คือผลที่เกิดขึ้นจริงกับผู้ที่ภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ว่าทำไมเพียงแค่สามนาทีตอนเช้า ถึงสามารถเปลี่ยนทั้งวันของเราให้ดีขึ้นจนรู้สึกได้ และถ้าทำต่อเนื่อง มันจะเปลี่ยนทั้งชีวิตได้อย่างเงียบๆ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณที่อยู่จนถึงช่วงท้ายของคลิปนี้ ขอบคุณที่เปิดใจรับฟังธรรมะ และขอบคุณที่ให้ธรรมะได้มีพื้นที่อยู่ในใจของทุกคนในเช้าวันนี้ ขอให้การภาวนาในวันนี้เป็นแสงสว่างนำทางใจของท่าน ให้ความสงบที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ยังคงอยู่กับท่านตลอดทั้งวัน ให้คำภาวนาที่ท่านเปล่งออกมา กลายเป็นพลังงานดีๆที่โอบล้อมตัวท่าน ให้ทุกก้าวที่เดินออกจากบ้าน เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ความเมตตา และความมั่นคงแห่งสติ ขอผลแห่งการภาวนาส่งให้ชีวิตของท่านไหลลื่น คล่องตัว มีสิ่งดีๆเข้ามาโดยง่าย ขอให้ความทุกข์ที่มีเบาบางลงเหมือนหมอกเช้าที่สลายไปเมื่อพระอาทิตย์ฉายแสง ขอให้ใจของท่านแข็งแรง อ่อนโยน และมั่นคงอยู่บนความดีงามทุกประการ ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ คุ้มครองท่านและครอบครัว ให้มีความสุขกาย ความสุขใจ ปลอดภัยจากภัยทั้งหลาย มีโชคดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกประการ หากวันนี้ท่านได้ทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย ภาวนาแม้เพียงไม่กี่นาที ก็ขอให้บุญนี้ขยายกว้าง แผ่ออกไปสู่คนที่ท่านรัก และย้อนกลับมาหาท่านเป็นความสุขอันล้นพ้น เจริญพร ขอให้ทุกท่านพบแสงสว่างในใจของตนเอง และขอให้โชคดีตลอดทั้งวันและตลอดไปครับ